งานโกดังพร้อมออฟฟิศก็มาอีกแล้วครับ พบกับช่างโรจน์เหมือนเคยนะครับ วันนี้นะครับก็อย่างที่เห็นข้างหลังช่างโรจน์นี้นะครับ หมุนไปหมุนมาคร่าวๆนะครับ ก็เป็นงานโกดังนะครับ พร้อมออฟฟิศนะครับ มีออฟฟิศอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็มีโกดังอยู่ข้างหลังนะครับ พื้นที่ประมาณ 60 กว่าตารางเมตรนะครับ โกดังมีประตูม้วนด้วยนะครับ ของคุณพี่เกชานะครับ ถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ อ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ เกชาฟักแฟงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ inbox มาถามช่างโรจน์นะครับ ทาง Facebook Fanpage นะครับ ช่างโรจน์-ChairojBigdaddy ข้างบนนู้นนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ กดไลค์ที่หน้าแฟนเพจนะครับ แล้วก็จะสามารถ inbox คำถามหรือส่งรูปเข้าไปได้ในแฟนเพจช่างโรจน์นะครับ คุณพี่เกชาก็ถามมาแบบนี้นะครับ อยากได้โกดังโครงสร้างเหล็กนะครับ ขนาดประมาณ5คูณ12 สูง 4 เมตรนะครับ สูง 4 เมตรไม่รู้ตรงไหนนะครับ แต่อาจจะ เคลียร์อยู่ที่ 4 เมตรนะครับ มีออฟฟิศด้านหน้านะครับ 3.5 คูณ 5 เมตรนะครับ หลังคาเมทัลชีททรงเพิงหมาแหงนนะครับ ก็สเก็ตแบบคร่าวๆที่ตั้งใจไว้แบบนี้นะครับ เอาออฟฟิศอยู่ข้างหน้านะครับ พี่เกชาบอกว่าจะต่อมาจากตัวบ้านนะครับ ต่อข้างๆนะครับ ไม่ใช่จะต่อติดกันเลยนะครับ ก็จะมีอย่างนี้นะครับ มีบานประตูม้วนนะครับ อยู่ติดกับออฟฟิศนะ ส่วนที่เป็นโกดังนะครับ ขนาดประมาณ9คูณ5นะครับ ก็ประมาณ 45 ตารางเมตรนะ ส่วนออฟฟิศเนี่ย5คูณ 3.5 นะครับ
A few moments later.
17.5 ตารางเมตรนะครับ ได้ 17.5 ตารางเมตรนะครับ กดกันสดๆเลยนะครับ เคลียร์เนี่ยอยากได้ประมาณ 4 เมตรนะครับ ไม่รู้ตรงไหนนะครับ แต่ว่าเป็นทรงเพิงแหละ เดี๋ยวช่างโรจน์ต้องไปจัดให้นะครับไม่ติดกับตัวบ้านนะครับ แบบนี้นะ เอาโกดังอยู่ด้านขวาของตัวบ้านนะครับ ก็ประมาณนี้มั้งนะครับ ช่างโรจน์ก็เลยจัดให้เป็นทรงเพิงข้างหน้าแบบนี้นะครับ ให้มันเป็นโมเดิร์นเข้ากับหน้าบ้านนะครับ ก็เป็น mass mass คร่าวๆนะ ช่างโรจน์ไม่ได้เป็นสถาปนิกนะครับ มันก็เลยได้ออกมาทรงแบบ กล่องๆอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เอาโครงสร้างหลักๆไปก่อนเนาะ ส่วนจะเอาสวยงามแค่ไหนก็แล้วแต่คุณพี่ไปเลือกวัสดุเอานะครับ สรุปอย่างนี้นะครับ ขนาดประมาณ5คูณ 12.5 นะครับ เพราะว่าออฟฟิศเนี่ยมัน 3.5 เนาะนะครับ ข้างในเนี่ยมัน 9 นะครับ ตรงโกดังนะครับ ออฟฟิศข้างหน้าประมาณ 3.5คูณ5 เมตรนะครับ โกดังขนาด9คูณ5 เมตรนะครับ หลังคาเป็นเมทัลชีททรงเพิงหมาแหงนนะครับ ก็ต้องบอกไว้ในทุกคลิปนะครับว่าโครงสร้างที่ปรากฏในคลิปวิดีโอของช่างโรจน์นะครับทำให้การศึกษาและก็ประเมินราคาเบื้องต้นนะครับ ยังไม่สามารถนำไปก่อสร้างได้นะครับ ถ้าจะนำรูปแบบโครงสร้างของช่างโรจน์ไปก่อสร้างนะครับ ก็ควรมีวิศวกรทำการคำนวณแล้วก็ตรวจเช็คอีกรอบนะครับส่วนตอนก่อสร้างนะครับก็ควรจะมีวิศวกรที่ควบคุมหน้างานอีกครั้งนะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่างโรจน์นะครับก็อย่างนี้นะครับก่อนจะไปจัดทรงกันนะครับก็ใส่น้ำหนักบรรทุกคงที่ไว้ที่ 20 กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับน้ำหนักบรรทุกจร 30 กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับแล้วก็เป็นทรงเพิงมังแหงนตรงนี้นะใส่แรงลมนะครับทางด้านยาว 50 กิโลกรัมต่อตารางเมตรทางด้านสั้น 50 กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับพอจัดทรงมาแล้วนะครับ เอาเคลียร์ที่ประมาณ 4 เมตรนะครับช่างโรจน์ก็ต้อง จัดไว้ให้ก่อน 4 เมตรนะครับแล้วก็ดึง slope ขึ้นไปนะ ดึงไปทางนี้นะครับ ก็จะได้เสาที่หน้าออฟฟิศนะครับอยู่ที่ประมาณ5เมตร20นะครับก็เลยให้เป็น modern อยู่ข้างหน้านี้นะครับให้มันแหงนมาข้างหน้านี้นะครับพอเท slope ไปข้างหลังที่4เมตรนะครับจะได้ประมาณ5องศานะ ฮะ ออฟฟิศอยากได้ที่ 3.5 เมตรนะครับงั้นตรงข้างในเนี่ยมันเหลือ9นะครับช่างโรจน์เลยแบ่ง4เมตร50นะครับ2ช่วงนะครับด้านสั้นก็คือ5เมตรนะครับนี้มาดูการโยกตัวของอาคารมันหน่อยนะ คานตัวนี้นะครับคือเผื่อไว้รับประตูม้วนนะครับ ก็จะขนาดใหญ่หน่อยนะฮะพอมันรับน้ำหนักบรรทุก แบบกราวิตี้แล้วหรือว่าตามแรงโน้มถ่วงโลกนะครับมันก็จะ โยกประมาณนี้นะ <laughs> สั่นน่าดูเลยนะครับแต่ว่ามันสั่นเนี่ยเพราะว่าสเกลมันใหญ่นะมันก็เลยดูสั่นเยอะนะครับไอ้จริงๆแล้วมันก็ไม่เท่าไหร่นะครับเพราะเสาเราใหญ่นะครับ คือเราใหญ่นะเดี๋ยวไปดูคือเราจะมโหฬารมากนะครับทีนี้พอเอาแรงลมเข้าทางด้านสั้นนะครับพอมันเข้าทางด้านสั้นแล้วเนี่ย จะสังเกตว่าไอ้ตัวนี้มันมี คานที่จะรับประตูม้วนอยู่นะ ไอ้การสั่นไหวเนี่ยมันก็จะแข็งหน่อยนะครับมันจะสั่นน้อยนะครับ สั่นน้อยกว่าฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้มันไม่มีคานมาเบรกนะเห็นไหมนะครับ เสาเนี่ยมันจะไปด้วยกันเลยนะเสาตัวนี้ต้นนี้กับต้นนี้นะครับ ส่วนไอ้ต้นนี้กับต้นนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างจะพลิ้วหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่มีคานมาเบรกนะ อันนี้มันก็จะเป็นเรื่องการจัดทรงโครงสร้างนะครับ พอจันทันเราเป็นชิ้นเดียวกันแล้วเนี่ยนะครับเสามันก็จะไปด้วยกันนะ ทีนี้มาดูลมเข้าทางด้านยาวนะครับเข้าทางด้านนี้นะเมื่อกี้เข้าทางด้านสั้นนะครับเข้าทาง5เมตรอันนี้เข้าทางด้านยาวที่เข้าทาง เท่าไหร่วะเมื่อกี้ 15.5 เมตรนะครับ นะ พอโครงสร้างเราสั้นนะครับแล้วก็เสาใหญ่ แล้วก็คือใหญ่เนี่ยโครงสร้างมันก็จะไปด้วยกันอย่างนี้นะครับ มันก็ดูไม่สั่นมากนะครับแต่ก็เหมือนกับของคุณพี่สุมารัตน์นะครับเดี๋ยวดูลิงก์ข้างล่างนะเดี๋ยวช่างโรจน์ทิ้งไว้ให้นะครับ ลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับแต่ว่าหลังคามันจะ slope คนละทางนะครับ พอลมมันเข้าทางด้านยาวแล้วเนี่ย โครงยาวมันแอนให้เห็นอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหม นะครับ ก็อย่างนี้นะครับได้ประมาณนี้นะครับพอเราอยากได้เสาที่มันเคลียร์อยู่ที่4เมตรนะครับ งั้นเสาหน้านี้มันก็เลยต้องสูงนะครับ ตรงนี้นะ ครับ อย่าลืมคานที่จะรับประตูม้วนนะครับ ตรงนี้จะ4เมตรนะครับ น้ำเทมาข้างหลังนะครับ slope อยู่ที่5องศานะครับ เอาเพิงแหงน มาไว้ทางหน้าบ้านนะครับอย่างนี้นะออฟฟิศเราก็อยู่หน้าบ้านนะครับ นี่มันก็จะดูสวยหน่อยนะ แต่ว่าพอมันสูงขนาดนี้แล้วเนี่ย นะครับ มันแทบจะไม่ช่วยเรื่อง ฝนสาดมาเลยนะครับงั้นตัวนี้อาจจะต้องมี กันสาดน้อยๆนะครับ อาจจะเป็นไปได้นะ เพื่อกันน้ำมันเข้าหน้าประตูบ้านนะครับหน้าประตูออฟฟิศนะครับเสากับคานรับ shutter door นะครับหรือว่าประตูม้วนนะครับใช้ขนาดที่150 150คูณ 4.5 นะครับ นี่ก็จะได้ใหญ่หน่อยนะครับ เพราะเสาเราก็สูงนะครับแล้วก็โครงสร้างเราค่อนข้างจะห่างนะครับ ก็คล้ายๆกับของคุณพี่สุมารัตน์เมื่อกี้นะแต่ของพี่สุมารัตน์เมื่อกี้คลิปที่ผ่านมานะครับ มันก็จะเป็นช่วงเสาประมาณ4เมตรนะครับแต่ตัวเนี้ย มันคือ 4.5 เนาะ ตรงนี้ 3.5 นะครับแต่ว่าโครงสร้างเนี่ยใช้คล้ายๆกันนะครับดูลิงก์ข้างล่างนะครับถ้าอยากกลับไปดูนะครับจันทันนะครับ125คูณ50คูณ 3.2 นะครับวิ่งยาวไปเลยนะครับ แล้วก็เชิงชายนะครับช่างโรจน์ก็ใช้ปิดตัวเดียวกันนะครับ ตัวหน้าตัวหลังนี้นะครับเชิงชายหลังนี้ด้วยนะครับ ก็125คูณ50คูณ 3.2 เหมือนกันนะครับ คือ ตัวนี้สำคัญนะครับดูเหมือนมันจะไม่ค่อยรับแรงอะไรนะแต่มันเป็นตัวที่ ใช้ค้ำให้โครงสร้างเราแข็งนะครับโดยรวมนะงั้น ตัวนี้พอมันเชื่อมแน่นกันแล้วเนี่ยโครงสร้างมันก็จะแข็งนะครับงั้นมันจะถ่ายแรงเข้าหากันได้ดีนะครับงั้นช่างโรจน์ก็เลยใช้เป็นที่200คูณ100คูณ 3.2 นะครับเวลาเราทำโครงสร้างคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับเนื่องจากข้างล่างเรา ยึดอะไรไม่ค่อยได้เยอะนะครับเป็นบางที่นะบางที่ถ้ายึดได้ดี โครงสร้างมันก็จะอีกอย่างนึงนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยที่เห็นช่างโดยทั่วไปที่จะเห็นนะครับก็คือใช้พุกเหล็กเนาะครับงั้นข้างบนเนี่ยมันต้องแข็งหน่อยนะครับแล้วก็เชื่อมกันให้แน่นนะครับแล้วโครงสร้างเราก็ต้องแข็งเพื่อถ่ายแรงกันได้นะครับแปนะครับช่างโรจน์ใส่ไว้ให้50 50คูณ 3.2 นะครับ ตัวเนี้ยแปก็จะ6เมตรเหมือนของพี่สุมารัตน์เลยนะ คือซื้อมาท่อนนึงเนี่ยไม่ต้องตัดอะไรเลยวางเลยนะครับก็ห่างกันที่ทุก1เมตรนะครับ ชายของแปก็ยื่นออกมา50มันก็จะพอดี6เมตรนะครับทั้ง2ฝั่งนะครับมันก็จะ6เมตรพอดีนะครับข้างในเรา5เมตรอยู่แล้วเนาะนะครับพอใส่ผนังไปแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับมีประตูหน้าต่างนะครับที่เป็นออฟฟิศเนาะนะครับ หน้าหลังเนี่ยยื่นประมาณ1เมตรได้นะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ประมาณ1เมตรนะครับ ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับ เพราะมันเป็นจันทันที่ตัวใหญ่นะ125 x 50 x 3.2 นะครับ ปริมาณเมทัลชีตพื้นที่เมทัลชีตอยู่ที่ประมาณ 91 ตารางเมตรนะครับโอเคครับก็มาดูวิดีโอ 3D Animation นะครับอันนี้คือบ้านที่จะต่อออฟฟิศข้างๆกันนะครับก็วิดีโอ 3D Animation ก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับอาจจะต้องหยุดเป็นบางช่วงนะครับถ้าช่างโรจน์มีอะไรเสริมนะครับ 3D Animation เนี่ยก็จะทำให้เราเห็นทิศทางของมุมบ้านนะครับตัวอาคารนะครับ ถ้าผู้รับเหมาหรือวิศวกรขึ้นมาได้ก็จะดีนะครับ ด้านหลังก็จะเห็นอย่างนี้นะ แหงนข้างหน้ามันก็จะดูโมเดิร์นหน่อยนะครับ ให้มันเข้ากับตัวบ้านเนาะนะครับ เอา shutter roller หรือ shutter door เนี่ยเอาไว้อีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านนะครับ เสา150 150 คูณ 4.5 นะครับ จันทันก็วิ่งยาวไปเลยนะครับเอาเพิงมาไว้ข้างหน้านะเอาหน้าแหงนไว้ข้างหน้าบ้านนะครับ ตัวแปรก็ห่างทุก1เมตรเนาะนะครับหรือจะเอาห่างกว่านี้ก็ได้นะครับประมาณเมตร20นะไม่เกินนะครับก็แล้วแต่ลอนนะครับดูว่าจะใช้ลอนอะไรนะครับก็ดูตามแคตตาล็อกของลอนมันว่า ลอนลึกหน่อยก็ได้ห่างหน่อยถ้าลอนตื้นก็จะได้สั้นนะครับระยะของแปรก็จะสั้นลงนะครับ โอเคนะครับก็สวยงามตามท้องเรื่องนะ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับช่วงคิดตังกันแล้วนะครับของคุณพี่เกชาฟักแฟงนะครับฟักฟางฟักแฟงนะครับถ้า อ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับ ขนาดประมาณ 62.5 ตารางเมตรนะครับ โดยรวมแล้วค่าวัสดุเนี่ยประมาณ 100,000 นะครับ ดูเหมือนจะถูกกว่าของ พี่สุมารัตน์ที่ขนาดคล้ายๆกันนะครับลองกลับไปดูได้นะครับของคุณพี่สุมารัตน์เนี่ย ผมคิด metal sheet siding ไปด้วยนะครับคือ metal sheet ที่ปิดข้างๆนะมันก็เลยแพงกว่าหน่อยนะครับค่าเหล็กอยู่ที่ประมาณ 1,676 บาทต่อตารางเมตรนะครับ อันนี้ พูดถึงคุณพี่สุมารัตน์ช่างโรจน์กันเลยเอามาให้ดูเปรียบเทียบกันนะครับของคุณพี่สุมารัตน์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 80 ตารางเมตรนะครับน้ำหนักเหล็กเนี่ย มันอยู่ที่ 2 ตันนะครับประมาณ 2,191 กิโลกรัมนะครับแต่ของคุณพี่เกชาเนี่ย ประมาณตัน 9 ใกล้ๆกันเลยนะพอหารต่อตารางเมตรแล้วเนี่ยเอา 80 ไปหารนะครับตัวนี้ก็เอา 62.5 ไปหารนะครับ อยู่ที่ 27 กับ 31 นะครับใกล้ๆกันเลยนะแต่ของพี่เกชาเนี่ยดูเหมือนจะ มากกว่าหน่อยทั้งที่มัน อาคารมันเล็กกว่านะครับเพราะว่าคุณพี่เกชาเนี่ยผมใส่ ไอเชิงชายเข้าไปให้ด้วยนะแล้วก็มีตัว คานรับ shutter door ด้วยนะครับตัวประตูม้วน shutter door ประตูม้วนนะครับโอเคนะครับของคุณพี่เกชานะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับใช้เหล็กก็ไม่กี่ขนาดนะฮะ ก็มีอะไรบ้างอ่ะมีกล่อง150นะครับมี คือ200นะครับ200คูณ100นะครับแล้วก็มีจันทันนะครับ125คูณ50แล้วก็มี แปร50นะครับแปร2นิ้วก็คือมี4อย่างเหมือนกันนะครับของคล้ายๆของพี่สุมารัตน์คล้ายๆกันนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ตรงนั้นนะครับถ้าเกิดถูกใจก็แชร์ให้เพื่อนๆได้นะครับหรือว่าแชร์ให้กับญาติพี่น้องที่สนใจนะครับที่ประมาณว่าอยากได้โครงสร้างคล้ายๆอย่างนี้นะครับก็จะได้เป็นแนวทางนะครับเป็นแบบเบื้องต้นเอาไว้คุยกับช่างนะครับกับวิศวกรนะครับจะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับถ้ามีคำถามนะครับฝากไว้ได้ที่ข้างใต้นี้นะครับในคอมเมนต์นะครับหรือว่า inbox เข้าไปในแฟนเพจนะครับ ช่างโรจน์ Big Daddy นะครับกดไลค์หน้าแฟนเพจนะครับแล้วก็ inbox เข้าไปสอบถามกันได้นะครับ ส่งแบบส่งคำถามเข้าไปได้นะครับช่างโรจน์ก็จะสอบถามในนั้นนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ